สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาสานต่องานเฮือนแม่ซีเก่าเด้อพี่น้องเด้
อ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เด่น
เฮ็ดกินให้อันลูก ก้อยหอย
กินน้ำพี่น้อง งานเฮาใส่พัดลมแล้วพี่น้อง บัดเฮาก็สิมามุงเด้อ พัดลมคือเห็นนี่พี่น้อง ใส่ไปแล้ว บัดมันเหลือ เฮามุงเหลือเท่านั้น เฮาจั่งตัดถิ่มเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่แผ่นนี้อัดทีหลังเนาะ มาบัดนี้เฮาก็สิมาขึ้นมุงเลยพี่น้องเอ้ย มุงนี่สังกะสีบ่ถึงเด้อพี่น้อง เพิ่นสั่งมาบ่ถึง ก็เลยเอาแผ่นน้อยต่อใส่ มันมีแผ่นน้อยอีกหลายแผ่นอยู่พี่น้อง เอาตัวนี้จำพวกต่อใส่เด้อพี่น้อง ทางหลังสิเป็นของทางหลังเด้อพี่น้องเด้
อ พี่น้อง เป็นมือกล้องให้พี่ชายไปเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าลุยกับช่างเด่นก็ได้เนาะ ใส่หลังคาซื่อ พี่น้อง เป็นมือกล้องให้พี่ชายเพิ่น พี่น้อง
เหล้าแล้วบ่แต่เช้า
แดดอีหลีเนาะ เพราะว่าเพิ่นสั่งมาผิดเด้อพี่น้อง สังกะสีเนาะ ก็เลยต่อเอา พี่น้อง สิแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พี่น้อง เข้ากับอันนั้นเลยเนาะ เข้ากับสีทางเทิงเลยพี่น้อง ไม้สละ งามงาม <laughs> พี่น้องเอาพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ให้แป้งพี่น้อง
งามบ่ผม งามบ่ งามเลยเนาะ โอ้ เอาเพิ่นมาเบิ่งนะพี่น้อง นี่ก็จ้างเป็นรายวันเด้อพี่น้อง นี่ก็ให้ไปซอยนำบ้านบ่าวภาพอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นก็งานบ่หลาย แล้วก็ให้เพิ่นไปซอยห่อนทรายเนาะ หรือว่าซอยสร้างลี่เพิ่นนำพี่น้อง
สร้างลี่แม่นเป็นค่าแปลงรถบ่
แปลงรถบ่มื้อนี้
เนี่ย คันไดเป็นพอแล้ว
น้องตัดเรียบร้อยเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ ตัดแล้วใส่ไม้ปัดลมแล้วสิมุงเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะ ถือว่างามพี่น้อง
โอ้ย
สำเร็จเสร็จสิ้น
ที่มือมากอะ
ครบใส่เลยพี่น้องเด้อ
ห้าเบิ่งว่า
สองดอกพี่น้อง
กินได้
โอ้ย ดอกบัวเขา ง่ายๆ ตามไป ตัวจับซื่อๆ ได้ ตัวจับซื่อๆ ได้ คุณเลย เดี๋ยวต่ำลงหน่อยนึง
เคยไปเห็นแบบหมู่บ้าน
เอ้า พี่น้อง บัดนี้ก็มุงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ละ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องมัน พี่น้อง มุงหลังคาเหลือแต่ซิงค์พี่น้องเอ้ย เหลือแต่ซิงค์ ว่าสิซิงค์ไว้วางเตาแล้วกับจอดตัวนี้ มาเสริม พอเหล็กบ่พอ เฮ็ดวางเตา เรียบร้อยพี่น้องมัน นี่ก็เป็นพี่น้องด้านหลังเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง คนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้น บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าเจอกัน